เนาะ มันใกล้เคียงเนาะ
เมื่อคืนก็เมื่อวานก็ได้
เออ
เออก็เว้าร่วมๆกันล่ะ
สองสองคลิปบ่
เออ
เอาสองคลิปบ่พอเทื่องหรือจะเอาคลิปเดียว
คลิปเดียวนะมันสอนกัน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาหาลุงต่อมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า คลิปที่ผ่านมานั่นพอเที่ยงมาเอากับลุงต่อมตัวเลขยังบ่ชัดเจนครับผมยังบ่ได้ชัดเจน จังใดก็ต้องมาถามลุงต่อมอีกว่าปู่เจกมาหาหรือบ่มาบอกหรือยังชัดเจนหรือยังเพราะว่างวดที่ผ่านมามาเอานั่นบ่บ่ได้ชัดเจนได้ครับท่านผู้ชม บ่ได้ชัดเจนเนาะ งวดนี้ต้องไปฟังจากปากลุงต่อมมาพร้อมกันว่าปู่เจกมาหาเราบอกบอกสองตัวสามตัวหรือว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งตอนรับปีใหม่ก็ลองไปฟังเบิ่งจากปากลุงต่อมมาพร้อมกันเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
อืม
กราบสวัสดีครับลุงต่อมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงต่อม ครับก็มาเยี่ยมลุงต่อมเพื่อเก่าแล้วครับ
ยังไง
ปีใหม่เพิ่นซื้อควายให้เลี้ยง
โอ้ให้คุ้ยบ่บัดนี้
เออเพิ่นซื้อควายเก่าโตให้เลี้ยง
อืม
ซื้อควายให้เลี้ยงปีใหม่
โอ้
นำพอเทืองแค่สองคนละหารสอง
โอ้กับกับพอเที่ยง
เออแค่สองคนซื้อให้ของขวัญปีใหม่
โอ
แต่ผมเป็นผู้เลี้ยง
้ โอ้
เออ
งวดงวดมันมีงวดหนึ่งได้เพิ่นให้ตอนนั้นเพิ่นให้เพิ่นให้งวดหรือคุ้ยเฮ้ยตอนนั้นเฮ้ยลุงต่อมเฮ้ย
งัวบ้า
แม่นงวดบ่งวดนั้นมันออกหยังเฮ้ยงวดนั้นเฮ้ย
ครับ เก้าสามนะมั้ง
แม่นบ่
ครับเก้าสามครับ
โอ้งวดนี้ก็
กู้ที่ว่ากู้นั่นเด้
แม่นบ่
กู้งัว
โอ้
กู้กับเก่า
เออกู้กับเก้าที่ผมว่านั่นผมก็บ้า ว่าแต่มันบ่แปลกมันบ่มา
งวดนี้ซื้อคุ้ยเลยบ่มาให้เลี้ยง
ซื้อควายให้เลี้ยงเป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า
อืม
โอ้
หารสองโอ้หารแนวใดเนาะผมว่า
ห่างกับพอเทือง
หารกับพ่อเทืองแค่สองคนเพิ่นว่าหารสอง
บ่ได้ให้เบาแอมสมบ่
โมโหแล้วแต่พ่อเทืองสิปัน
เป็นให้เบิดสุคนนั่นล่ะ
เออให้หมด
ผู้เจก
เมื่อเมื่อคืนว่านเด้แต่ แต่แต่แต่เมื่อคืนเพิ่นมามาย่ำได้ล่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นล้างจานเองเพิ่นล้างจานให้ตาเฮาเพิ่นว่า มุสู้ละกิน
ครับ
กินมื้อนั้นเก่าคนจานบ่ได้ล้างเพิ่นเป็นผู้ล้างให้เพิ่นว่า
โอ้
มื้อนั้นกินบ่ล้างจานเพิ่นว่า
สิมาไหวนั่นบ่
นั่นล่ะ ล้างจานบ่หล่อนปูล้างให้เลยเพิ่นซื้อน้ำยาต้องใส่น้ำยาหลายๆน้ำก็ใกล้ๆเพิ่นว่าล้างบ่หล่อน
เออ
เออสิได้จะได้ล้างจานบ่หล่อนเสียบตีแต่ล้างจานบ่สะอาดเพิ่นว่า
ครับ
บ่บ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็ล้างนี้ใส่น้ำยาที่ให้ข้นๆ เพิ่นก็ล้างตีนั่งยองๆล้างนี่ต้องเฮ็ดจังซี่เด้อเพิ่นว่ามันจังสิได้ ล้างจานก็บ่ร้อนหมู่สูกินข้าวล้างจานบ่ร้อนเพราะคนเพิ่นว่า
โอ้ยลูกหลานมากก็ว่า
กินเก้าคน เพิ่นล้างให้ทั้งจานเก้าใบ ใส่น้ำยาหลายๆเพิ่นว่าอุ้ยเบิ่งคนกินลูกเมาๆเออ
น่ะคนขี้ลูกอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ล้างจังซี่น้ำก็ใกล้ๆเพิ่นว่าล้างสามน้ำเด้อเพิ่นว่า เออล้างหลายๆน้ำสามน้ำสี่น้ำ
เนี่ย
มันเป็นล้างเทื่อเดียวเศร้าบ่บ่ได้เพิ่นว่าบ่สะอาด มันสิ บ่เศร้าติดเชื้อดอกซุมนี่เพิ่นว่าบ่เศร้าเนาะ มันสิติดเชื้อต้องล้างให้สะอาดจานก็ต้องสะอาดบ่วงก็ต้องสะอาด
ติดเชื้อทั้งในจาน
เพิ่นก็ล้างให้เบิ่งใส่หลายๆน้ำยาน่ะก็ล้างเอาสามน้ำสี่น้ำเด้อน้ำแรกน้ำสองน้ำสามน้ำสี่เพิ่นว่าไล่คือกันคือดำหน้าเราอีก แต่เตนี่ล้างจานนี่ถูให้มันแห้งๆแงออกแห้ง มุสูล้างจานบ่หล่อนเพิ่นว่าเก้าคนเพิ่นนั่นกินเก้าคนได้มื้อนั้นมาบ่หล่อนพ่อคน
เก้าคน
เออ
ล้างจาน
เออ ก็เพิ่นล้างให้เก้าใบ จานนี่เพิ่นล้างเก้าใบกินเก้าคนในมื้อนี้มื้อนั้นกินหน้าปูนี่เก้าคนได้เพิ่นว่า
อื
บ่หล่อนพ่อคน
ม
ล้างบ่ร้อนเพิ่นนี่มักง่าย เพิ่นว่าอุ้ยตายเลยเด้อประกาศก็กินอยู่ว่ากล้วย เขา
อาจารย์ต้องไปกินน้ำกันคือกันอะไรครับท่านผู้ชม
กินลาแซ่บว่าซั่นเนาะว่าเนาะกินกินน้ำขาวบอกกินติเอาจนหมดกล่องกล่องบางใหญ่นึงแต่จานที่บ่ร้อนกล่องน่ะบ่ร้อนก็สร้างแต่จานบ่ร้อนพ่อคน มันสิได้จังได๋เพิ่นว่าเพิ่นก็หัวขวนได้นั่ง
เออ
<laughs> เพิ่นว่านี่นี่ล้างให้เบิ่งเด้อนี่ล้างจังซี่ฟอยก็ต้องเอาใหม่ๆมา
เก่าคนล้างจานเบิดทั้งเก้าใบ
เออ เออคุ้ยก็ซื้อให้เก่าโต้จานก็มาล้างให้สูเก่าใบเพิ่นว่า
เออ
สิเอาซำได้เพิ่นว่า
โอ
กินข้าวแล้วให้ล้างจานให้พร้อมบ่มีดอกเพิ่นว่า
้
มองใดก็บ่มีโลกนี้บ่มีดอก
โอ้โอ้โอ้
เออบ่มีจะปูล้างให้บ่มีเพิ่นว่า
กินแล้วหนี้เลย
กินแล้วหนี้เสยเพิ่นว่า
มีเก้า
หมดติบติบบักใหญ่หนึ่งว่าหมดกินหมด
มีเก้ามีเจ็ด
โอ้ผมว่า
ว่าล่างล่าง ล่างจานจานนี่ก็เจ็ด
โอ้ลืมไป
เออเอา
ควาย ควายเก่าโต้นั่นเอาผู้ชายมาเลี้ยงสองคนแล้วจ้างมา
โอ
อืม้
เอออุ้ยเบิ่งตีนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนขี้ลูกอีกแล้วครับท่านผู้ชมคนขี้ลูก
บอก ตีใหญ่เด้อเพิ่นว่าอันมุสูนั่นหารกันคือกันคนน่ะจ่ายค่าแห้งเขาเบิ่งตี
โอ้ยคนขี้เป็นเจ้าสะเลยครับ
เพิ่นว่าย้ำให้พ่อเทืองเพิ่นว่าอย่าลืมบอกคนงานเด้อนั่นพุ่นตีในแลนเขาหลังแล้วบ่จังซี่ได้นี่
น่ะแล่นเข้าหลังแล้ว
บ่ครับโอ
เออ้ซื่นนี่
ปวดหลังกัก
ไข่ซื่นเด้อเห็นบ่
นั่น
มันเย็นลงเห็นบ่มันทูบางหันฮ้อนเออยืน
คนน่ะเบิ่งแขนแขนลุงต่ำครับท่านผู้ชมเนาะ
มาในย้ำบอกเลยได้หาร คุ้ยกับหารสองบัดนี้ค่าแรงกับหารสอง หารแนวใดเนาะแห่งตกหารเนาะแห่งตกหลีก หารสอง จานจานนี่บ่ต้องหารปูล้างผู้เดียวเพิ่นเข้าใจบ่เพิ่นว่ามันก็ล้างหันตีเพิ่นก็ตักใส่กะละมังนั่นตีมานี่เลี้ยงไว้ล้างก็ล้างให้มันสะอาดแหน่คนกินเนี่ยกิน
ล้างผู้เดียวก็คือเพิ่น
เออล้างผู้เดียวได้นี่บ่มีไผซอยเออ
เจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกัน
หนึ่งเจ็ดเก้า
แต่อย่าพาเว้าเนาะ
อืม
เอาเอาแต่ของเฮาก่อนพอโซนที่เขาซื้อหลายแห่งเขาอย่าเว้าเพราะมันมานำเฮา
เออ
พอเขาพนันกันเลยนะงวนเดี๋ยวเขาพนันปีใหม่ว่าปู่แจ็คฉลองปีใหม่เขาเขาใส่กันแนวนี้นะเพราะว่าเขาเราต้องเลี้ยงปีใหม่ให้
ครับครับ
เออเราเราสิโปรดปีใหม่พอเราปล่อยมาดน
กล้วยกับ กล้วยกับเก้าปูเก็ดกับเจ็ด
เออ
เพิ่นให้หยังก็ให้ควายเก้า
ล้างกันหนึ่งคน
ควายเก่าโตเมื่อวานไหน
ตัว มาแบ่งกันสองคนมาแบ่งกันเลี้ยงสองคน
หาน ให้ให้บ่ให้ผมเลี้ยงเมื่อยเพราะว่าจะให้จ้างคนมาเลี้ยงสองคนผู้ชายเอาแต่ผู้ชายสองคนเออเอาหนุ่มๆเอาผู้เฒ่ามาเลี้ยงได้ตายก่อนได้เพิ่นว่าเอาหนุ่มๆนี่ล่ะแต่ควายกะหารสองเก่าโต้ค่าแรงกะหารสอง
โอ้ อืม
ค่าแรงค่าแรงหารอย่างเดียว
อืม
เออหารค่าแรงให้เขาให้ถ้าได้ก็ได้แต่ให้หารให้เขาซ้ำกัน
แต่ว่าเพิ่นล้างจานน่ะเพิ่นล้างผู้เดียว
เออ ล้างผู้เดียว
เก้าใบ
เออเก้าใบ
ลูกหลานกินแล้วพากันหนีเบิด
นี่เมิดสุ่มล้างจานบ่หล่อนคือว่าได้ได้ยังได้มุสูบ่มีผู้ล้างจานหล่อนพอโคตรมักง่ายแห้งเพิ่นว่า
เจ็ดเก้าหนึ่ง
นอแม่นอยู่บ่ผมบ่ต้องแปล <laughs> นอผมเออ
บ่ต้องแปลบอกซื่อๆ
บ่บ่ผมเสียงเงียบๆฟังซื่อๆอยู่ในความสงบ
เก้าหนึ่ง
ยายบัวนั่นแปลว่าเจ็ดเก้าหนึ่งครับท่านผู้ชมกับเก้าสองเนาะแต่ว่าพอเที่ยงจะบ่ขอแปลขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านแปลเอาเองครับแต่ว่ายายบัวให้แนวทางก็คือเจ็ดเก้าหนึ่งเพราะว่าปูเจกเป็นเจ็ด
เออ ซ่อนก็เก้าใบจานเก่าซ่อนเก่าไดซ่อนกันล่างเอออันเดียวกันล่ะเพราะว่าถ้าซ้ำกันเนาะ
เอออันเดียวกันนั่นละซ่อนกับจานมันก็ ซ่อนก็ต้อง
มีแต่อย่างละ
คนละคนเออเนาะ
มีเก้าอยู่ดีนั่นละ คนเก้าคน
เออมันก็ต้องมีพลหน่วยนะเออคือจบ
เออ แมน
เจ็ดเก้าหนึ่งเขียน
มีแต่อย่างละเก้าเบิดตัวนี่ครับ
ห้วย
เออ
อืมครับ
เจ็ดเก้าหนึ่งก็เลขไม่เข้ากันอีกแล้วก็มือนั่นเห็นบ่
บ่
เอาก็มือมือที่นางน้อยมาขอนั่นก็ได้
บ่เพิ่นว่า
เก้าหนึ่งเจ็ด
นี่นี่ปูเสมอต้นเสมอปลายเพิ่นว่าเสมอคุ้ยเบิ่งทีละนั่นมาแล้ว
ขนขิงลูกนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ
คุ้ยคุ้ยกะเก่าโตจานกะปูล่างให้มุสูคือคือมันมีความเสมอต้นเสมอปลายปีใหม่เพิ่นว่า
อืม
อันวันคริสต์มาสเพิ่นว่าฉลองคริสต์มาสทั่วโลกเฮาก็ฉลองคือกันนะ
เราต้อง
ทั่วประเทศเพิ่นว่า
ครับครับ
ตีตีใหญ่มาบอกเด้อหารเลยเพิ่นว่าหารสองคนเพิ่นว่า
อืม
หารให้เขาอย่าเอาเปรียบเขาใดบ่แม่นว่าเอาเขามาเลี้ยงให้เลยจะเอาเปรียบเขาใดว่าให้แต่ใดคือให้
มันก็มีเลขอยู่สองชุดไง
เออเนาะ
ชุดแรกก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าโอ้เจ็ดเก้าหนึ่งเพราะว่าปูเจกกับผู้เดียว
จม จมหาเจ้าอุ้ยบ่าวแอมบ่มาจะรับปีใหม่บ่ว่า
เออ ปูเจกล้างจานผู้เดียว
พาเมียไปเก็บขยะทางใดเนาะอุ้ย
น้องลูกต้อมเนาะ
ว่าฮะ
อย่าป้าเอาไว้สักก้อนห้วย
โอ้ โอ้ยว่าจบ
ว่าได้แล้วว่าได้สูบอยู่เดี๋ยวให้พ่อเที่ยงเว้าก็แน่ให้พ่อเที่ยงเว้าแน่
เออว่าว่าแน่เนาะ
ให้ขอบอกแล้วแน่ปูเจกล้างจานนั่นผู้เดียวครับท่านผู้ชมเนาะล้างจานผู้เดียวจานเก้าใบ
เออ
จานก็คือเจ็ดปู่เจกนี่ก็เจ็ดอยู่แล้วหรือจะเป็นหรือเป็นคือยายบัวไวดีบอกครับจะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่ง แต่ว่าที่ว่าซื้อควายให้สองให้เก้าตัวให้คนให้ผู้จ้างผู้ชายสองคนมาเลี้ยงก็เป็นเก้าสองก็เป็นเลขกลางเลขบนไง
เออ
มันก็เป็นเลขกลางเลขบน
แล้วเพิ่นกินข้าวเที่ยงได้เลี้ยงเลยได้ให้พอเที่ยงซื้อแจวให้สองถุง
นั่นมาอย่างสองถุง
แจว น้ำพริกสองถุงคือเอาน้ำพริกคือกันบ่ต้องอย่างอื่นใครมันกินซ้ำกันแต่น้ำพริกผู้หนึ่งนั่นหัว ถุงหนึ่งหัวหัวกะมากินน้ำกันบ่ต้องซื้อให้มันใหม่ น้ำพริกนั่นสองถุงหัวหู้จองป้องอยู่
โอ้
โอ้หู้ในถุงย่างน่ะนะน้ำพริกเฮียเมิดขนาด เนี่ยคันว่าปูเสมอต้นเสมอปลายผมบ่ได้กินดิมันเฮีย ไปจำน้ำน้ำแต่มันเฮียไหลคุ้ยไปว่าพ่ายอยู่มันไปจำ
อ่า
ก็ บ่ซื้อให้เพราะว่าให้ซ้ำนั่นให้
มากินน้ำกันกันเจ้าเฮ็ดเฮียก็เรื่องเจ้าโอ้กินทุกเดียวน้ำกัน
ให้ให้ให้กินถุงเดียวน้ำกัน ถุงเดียวกินน้ำกัน
โอ
บ่ต้องไปซื้อไหม
้ น่ะเห็นบ่
เออ น้ำพริกนี่ บ่เสียเวลาเพราะว่า
อ๋อให้ให้คนสองคนนั่นบ่ให้คนละสองให้คนละโอ
ผู้เลี้ยงควายล่ะให้คนละถุงแต่หมอหนึ่งน่ะเน็ตเฮีย
้
ก็ว่าผมบ่มีหยังกินได้กินแต่ข้าวแต่ว่าก็ให้กินน้ำกัน บ่ซื้อให้แล้วเพราะว่ารักษาบ่ได้เพิ่นว่าก็ให้กินน้ำกัน
อื ม อ๋อเข้าใจแล้วบัดนี้เอา
เออแต่
น้ำพริกถุงเดียวก็เป็นหนึ่งสองเก้าโอ้หนึ่งเก้าสองคือเก่า
เออ
ก็เป็นเท่านั้นมีเลขแค่สองชุดคือเก่า
เออ
เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสอง
หูย ข่วยซื้อให้ จนให้หารซื้อน้ำพริกให้ เพิ่นได้ซื้อให้
อืม
น้ำพริกซื้อให้คือปู่บ่ไปซื้อให้ถือว่ารักษาบ่ได้ ว่าความใดคำนั้นเรื่องของเจ้า
ก็เรื่องของเจ้า เออ
คือแบ่งให้แล้วเรายื่นให้คนละถุงแล้วคือรักษาบ่ได้กันแล้วเราว่า
อืมเข้าใจแล้ว
เออก็ให้กินน้ำกันปู่บ่ไปซื้อให้ไม่ดอก ซื้อมาให้กินซ้ำนั้นกินซ้ำนั่น
อืม เอาครับเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะมาสรุปตัวเลขให้
เออ เออ อุ้ยจนได้เลี้ยงจนได้กินข้าวเนาะ
พี่น้องได้ฟังกันเนาะครับเนาะ
มาเอากล้วยมาคนก็มาเลี้ยงเลี้ยงจนได้กินข้าวได้ซื้อแก้วให้กินเนาะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ย
ตัวเลขที่ลุงต้อมเพิ่นฝันในวีคนี้ครับผมก็คือ เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสองเก้าหนึ่งโอหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองครับผม การท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเองครับผมพอเที่ยงกามาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางประจำงวดของวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผม ท่านใดชื่นชอบก็จัดครับผมเนาะแต่ว่าเลขมันก็เข้ากันได้ครับท่านผู้ชม ว่าตามตรงว่าจีนาคน้อยมาขอหรือว่าจะเป็นเลขของคุณยายนี่เข้ากันหมดครับผมจะเป็นเลขตัวเดียวกันเบิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในในตองในช่องสตาร์ด้า channel แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณต้อมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะ คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า
ไปบัว
การท่านผู้ชมทุกท่าน
มันตื่นมาย้ำคืนร้านมันนอนตื่นจังไดกับพ่อ้เพิ่น
มันหมานกันสุขทุกคนเด อครับโชคดีมีตังใช้
แบบใด
ต้อนรับปีใหม่กันสุขทุกคนไปละครับ
ตื่นมานั่งต่อหรอมันบ่เลี้ยงที่ใหญ่ เออคัน ใหญ่เพิ่นได้เพิ่นก็สิเลี้ยงสิวะเพิ่นก็นอนต่อ
ไป
ไอ้เพ่